อาหารมันหวานนะ
สวัสดีครับพี่ PFC ท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะ
มากิน ข้าวด้วยกันนะครับพี่ PFC
ต้องเธอเอาตั้งโทรศัพท์ไว้ไกลเธอต้องพูดดังๆไม่ได้ยิน
นะฮะ
<laughs>
มีไก่
เธอก็ก้มหน้ากล้องลงอีก
นี่นะครับผม
กับข้าวเราไม่มีอะไรมากนะคะพี่ FC มีต้มยำไก่
ต้มยำไก่นะครับใส่เห็ด
แล้วก็ ต้มมาม่า
แจ่วบองนะครับแจ่วนะฮะ
ที่จะกินต้มมาม่านะคะพี่ FC ว่าจะมาต้มมาม่ากินเฉยๆนี่แหละ มอสมาพอดี
นี่ครับ มะม่วงสุกนะครับพี่พี กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เข้ากันครับ มาพี่พีเ บอก
บอกแล้วว่ามะม่วงสุกกินกับข้าวมันแซ่บ มีแค่มะม่วงสุก ก็กินกับข้าวได้นะพี่ FC ของชอบ อร่อยนะ
รากผักชีก็ของผู้ประทุม
มันถามว่าอร่อยไหม เขาอาบน้ำแปรงฟันแล้วมาทำไง ไม่รู้จักรสชาติเลย
อร่อย อร่อยอ่ะ
เขาตำกระเทียมใส่ด้วย
อร่อย พอกินไหมเนี่ยข้าวตอนนี้
จะมีตอนเย็นอีกไหมคิดว่าอิ่มวันนี้แหละ กินให้มันหมดก่อนเถอะ
ต้องมีนะครับพี่ รอบดึกนะฮะจะกิน ตอนนี้นะฮะ นะฮะมะม่วงครับพี่
ส่วนมาก เขากินข้าวเสร็จ ค่อยเอามะม่วงล้างปาก แต่นี่กินไปกับกินกับข้าวไปเลยนะคะพี่ FC กินได้นะนี่ต้มมาม่า บันไดข้าวต้มเพื่อ นี่ก็สิกินเบิดบน ตอนแรกเห็นเห็ดว่าจะไม่ใส่ต้มหมดนะว่าจะเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ด้วย
อ้าวคือว่าเหลือไว้
เดี๋ยว ไม่แน่สักวันเดี๋ยวให้ตัวไปซื้อน้ำยานางมาแกงหน่อไม้กิน
ไม่เป็นนะ คือบ่เจอ
น้ำยานางแบบเขาย่องแล้วก็เขายี่แหละนะ แบบนั้นก็ได้ไม่ต้องเอามายี่เอา แล้วก็ซื้อเห็ดมาใส่ หน่อไม้อัดถุงเรา
อร่อยนะพี่เด็ก
หน่อไม้อัดถุงเราก็มีนะพี่ FC เอามาจากบ้าน แม่เขาทำไว้เยอะเลย แต่เราเอามาไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามอสไม่ค่อยกิน เวลาต้มทำน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยเราจะต้มแต่มอสเขาไม่ค่อยกิน
ใช่ กินแบบ หน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริกก็เลยกะปินะแต่ถ้าน้ำพริกอื่นผมจะไม่กินนะ
เดี๋ยววันหลังเราจะทำอยู่ น้ำพริกกะปิไข่ทอดไข่เจียว ชะอมต้มหน่อไม้ เปลี่ยนเมนูด้วย วันนี้เป็นไม่เมื่อยพี่ FC นอนดึกเมื่อคืนนอนตี 3อ่ะ ทำไมถึงนอนดึกติดหนังซีรีส์ <laughs> มอสก็พลอยนอนดึกไปด้วยพี่ FC
เปิดเสียงดังนะครับ
ไม่เกี่ยว ไม่พูดแง่ว่าหลับไปแล้วตื่นยังไง บอกอีแม่ม่วง
อีกนะ
แต่รูปนั้นยังไม่สุกเกี่ยว โทรหาน้องพีเห็นหน้าน้องพีก็คิดถึงนะคะ อย่าเข้าอย่ากลับไปกอดอย่ากลับไปหอมน้องพีนะคะพี่ FC ตั้งแต่กลับปีใหม่ใหม่ไปหาโทรหาทุกวันนี้เหมือนตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมพี่ FC ไม่มีโอกาสพาไปหาย่าเลยนะคะย่าก็คิดถึงนะคะพี่ FC น้าของมอสรู้ว่าเรากลับบ้าน ขับรถมาหาเลยนะคะพี่ FC ที่ว่าพาน้องพีพีกลับไป
ป้า
ป้าเหรอ ไม่ใช่ดิก็น้าดิน้องแม่เออก็เรียกน้าดิ
น้องสาวแม่ เอาวางไว้
น้องสาวแม่ก็จะต้องเรียกน้าสิคะ
นะ
น้าสาวน้าสาวเล็ก พี่ FC ดูมอสกินข้าว <laughs> ปกติยังไม่หมดนะคะพี่ FC
ก็มันอร่อยอะครับ
ไม่ได้มอสบอกว่าตอนเย็นจะมีข้าวไหม มีพี่ FC ข้าวเราเอามาสองกระสอบ เดี๋ยวเราจะหุงแล้วเราจะนึ่งแค่นั้นแหละ น่าจะหุงนะพี่ FC หุงสักครึ่งแก้วก็พอ
10 นาทีเข้ามาครับ มะม่วงยังไม่ตายพี่ตี
มันลื่น จับให้ดีๆเดี๋ยว ลูกๆเอาหน่อย
เกือบลงถ้วยต้มนะ
เดี๋ยวเป็นต้มไก่ยำ ต้มไก่ มะม่วงเหรอ
ต้มไก่ใส่มะม่วงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้ามันสุกดีๆมันก็หวานพี่ FC แต่ได้น่าจะซื้อมาสัก2 โล เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวมันเน่านะคะถ้ามันสุกดีเราก็เอาใส่ตู้เย็นเรามีตู้เย็นพี่ FC เสียงไฟพร้อมมาไปแล้วเหรอ
ใช่
ยากตาย ยาตาเต็มเลย เราจะขึ้นไปกินเลี้ยงกันชั้น 4
มันก็มีคนเหรอ อ๋อดาดฟ้า
ญาติเจ้าของตึก ชั้น 4แกทำที่อย่างดีมีห้องน้ำมีอะไรด้วยชั้น 4
เดี๋ยวจะขึ้นไปเมื่อวันงาน
ขึ้นไปไม่ได้สามให้ขึ้นไป ก็ลองถามแกดู แล้วก็มีไอ้ องค์ ครุฑพญาครุฑตัวเบ้อเร่อเลยตาแดงด้วยเขาบอก
มา มา เดี๋ยวตาเดี๋ยวบินให้
บ้านจะขึ้นไปตอนนี้ไม่ได้ ญาติเขามีแต่พวก อะไรนะ
ไม่ฝาก จะลบคลิปแล้ว ก็ เรียบร้อยนะครับพี่ FC ข้าวหมดติ๊บนะฮะยังไม่อิ่มเลยนะครับผม เดี๋ยว
ไม่กินก่อยเนื้อไก่อ่ะ
สัก2 ทุ่มเราก็จะ หุงข้าวกันอีกนะครับพี่ FC ตอนนี้เพิ่ง 5:30 นะ
แต่เรายังไม่หุงนะคะรู้สึกว่า หิวเราค่อยจะหุงนะคะพี่
นะครับ
FC เพราะว่าหุงไว้มันก็จะได้ทิ้งนะคะ
ใช่ครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ FC ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามช่องม.มอส ชาแนลด้วยนะครับผม ข้าวไม่เยอะนะพี่ FC
ของโปรด
มีแค่นี้เองนะฮะ
ของโปรดตัวนี้
ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีจ้า